ตั้งใจกินสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ตั้งใจกินพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะ ใส่เครื่องมาแบบแน่นๆเลยจ้ะ มื้อนี้ซื้อเอาเด้อจ้ะ บ่ได้เฮ็ด มาพร้อมผักโหระพา ถั่วงอก มะระจีน แล้วก็พริกสดจ้ะ ตั้งใจกินขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับตั้งใจกิน ตั้งใจกินขอขอบพระคุณพี่น้องนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ติติงให้ปรับเปลี่ยนนะคะ มื้อนี้ตั้งใจกินปรับเปลี่ยนมุมกล้องให้แล้วเด้อจ้า ขอบพระคุณอีหลีค่ะที่แนะนำเข้ามา ถ้าอันไหนไม่ดีให้แนะนำเข้ามาได้นะคะ ตั้งใจกินสิปรับเปลี่ยนให้ค่ะ มาค่ะพี่น้องคะ มากินข้าวนำกันค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ คนเรียบร้อยแล้วค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า มื้อนี้กินเป็นเส้นเล็กจ้ะ อร่อยมากค่ะ ทีละ 3 เม็ดจ้ะ อร่อยมาก เสียงดังแหน่เด้อจ้า ปัญหาของห้องเช่าเนาะจ้า อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังเลยจ้ะ อร่อย ปิดเทอมแล้วจ้ะ เสียงเด็กๆ ขออภัยนะคะ อร่อยมากๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ร้านประจำ กินยามใดบ่เคยผิดหวังจักเทื่อจ้ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิป ถ้าคลิปนี้กินบ่สุภาพ กินบ่เรียบร้อย กินมูมมาม กินเสียงดังก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกับตั้งใจกินนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ